ตอนนี้ต้นนาตบตาชา นิตะ เทซีนแทน
あれ、
ตอนบอกนิตะเทซีนแทนนะ
ドドコどこ？
หรือไตนึกถึงนิตะอีเตนนี่ ในห้อยนั่นใจตัวละครสีดาวนี่เป็นตัวละครที่ ความเป็นไปได้ในตามตดนะเพราะท่าจะต่ำมากถึงนั้นในเหนือพวก5 ดาว 4 ดาวในนันทีต้องได้ยากมากเลย ในทำวิธีตามเลยตอนแบบเอาน้องทุเรนเชิญอย่างเดียว เอาตัวอายตาท่านเพราะว่าซินเหอนี่ได้ C1 นะแหละ ดูที่จะได้เหรอเนี่ยอารมณ์ตดแต่ทีอันดูกัน5 อัน ทำไมนั้นตีเหนือนโอ้โห เท ประหยัดเฮดได้อย่างเร็วเทเยี่ยมเลย พอทุเรนาจบเลยอายตา C1 ในตอนนี้แหละ
あれ、ドドコどこ？
เอาเทก็จบไว้ต่อไวใจดีแล้วดีแล้ว เดี๋ยวโดนหมดเลยแล้วอ่ะ
使ってください。
หอดหน้าเบื่อจริงเลยแต่จะถ่ายรูปอะไรสักอย่างนึงตอน ดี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  โอเคก็เดี๋ยวไปทดลองตัวละครต่อกัน ตอนนั้นได้แค่ไหนก็แค่นั้นกัน ดีแล้วนี่แต่อยากเทสหน่อยเถอะ นี่หมอไต่นะอีก ให้ห่ออะไรอ่ะโอ้โหห่อนี้จริงด้วยเว้ยต้องตายใช้ รันชีริตับสีม่วงนั่นเหรออ๋อ หมายความว่าใช้รันชีริเต้นหลัดเลย ต้องไม่ใช่นะต้องคนแต่อันตีอย่างเดียว ตารักษา แต่สีม่วงคืออะไรลืมแล้ว อ่ะ ไตแต่ตอนนี้
断罪の名に。
短足攻撃。突破口を開きましょう。
夜の権限。反省しなさい、酔っ払った。捕まえ
จริงๆเราทดสอบไสยธาตุรู้หรือเปล่านะ
皆さん元気を出して。速射牽制。
ตัวเนี้ยใส่เลเซอร์ด้วยเพราะใช้ไสยธาตุได้
ディオナの特製ドリンクじゃ。
お嬢様の王
แต่เราจะเน้นให้ตัวละครในตู้ออกมาสู้แทนดีนะ เนาะ <laughs>
夜の源源。
反省しなさい、酔っ払った。
短足攻撃。皆さん元気を出して。
ช่วยเหลือแล้ว ยายจ้า ในเมื่อได้แค่ไหนก็คนเป็นแค่นั้น ได้ต้นยาวเนี่ยต้องตาชาเลยตาชาจบไปต้นที่อะไรเยอะแยะ ดีแล้วนั่นต่อไปเลยนิตาตอนนี้ นิตาได้แล้วต้องหมดหน้าที่เลยสำหรับการตดตาชาในครั้งนี้ นั่นต่อ ไปเถอะ
速射牽制。
อ่ะลืมติดเลยเหรออ๋อฉะนั้นแหละโอ้โห ช่างเถอะ